ผลิตภัณฑ์ของ Apple ตัวใหม่ที่ขายโคตรดี Mini เอ็ม โฟร์ และ Mini เอ็ม โฟร์ Pro แต่ว่าความจุโคตรแพง วันนี้นะครับ ครั้งแรกในเมืองไทยที่เพิ่มความจุ Mini เอ็ม โฟร์ Pro ถูกแค่ไหน แล้วเพิ่มแล้วเป็นยังไง อยากรู้ไหมมา อ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับกวนแบงค์ผมนะ วันนี้นะผมหัวจะเพิ่มความจุเจ้านะครับ Mini เอ็ม โฟร์ และ Mini เอ็ม โฟร์ Pro ยังไงต้องขอบคุณลูกค้าด้วยครับผมที่เชื่อมั่นนะแล้วก็มาให้เราได้ทดลองแม้กระทั่งนะเพิ่มแล้วหมดประกันลูกค้าก็ยอมเพราะอะไรครับ อย่างนี้ครับเรื่องราวมันว่านะครับผมเครื่องนี้ตอนนี้ Apple เปิดตัวมานะเราขายดีมาก เพราะว่าตัวเล็กกระทัดรัดนะแล้วก็ราคา สองหมื่นเก้าพัน ลูกค้าใช้ไม่พอนะต้องมาเพิ่มเป็นสองเทราไบต์ทุกคนรู้ไหมครับว่าราคาตัวนี้ที่ศูนย์เนี่ยขายอยู่ สองหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมแต่ว่าถ้าจะเพิ่มเป็นสองเทจากศูนย์นะก็คือราคา สี่หมื่นแปดพัน บาทโอ้โหพระเจ้าสองเทราไบต์นะแพงกว่าตัวเครื่องนะเท่ากับว่าซื้อได้สองเครื่องเลยนะไม่พอครับมีเครื่องหนึ่ง ก็คือ Mini เอ็ม โฟร์ Pro นะครับผมตัวนี้นะครับลูกค้ากิตติมศักดิ์เลยนะ เพิ่มเอ่อ ซี พี ยู มาด้วยครับเป็น สิบสี่ core นะผมนะแล้วก็ จี พี ยู นะครับยี่สิบ core แล้วแถมเพิ่มแรมเป็น สี่สิบแปด กิกอีกโอ้แต่ว่านะความจุนะครับหนึ่งเทราไบต์รู้ไหมเครื่องนี้นะซื้อจาก Apple มาแบบ custom นะ ซี ซี โอ มาเลยนะครับราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย แต่ถ้าเพิ่มเป็นสี่เทเนี่ยนะครับ Apple ขายให้นะครับผมในขณะที่แบบเพิ่มมาให้จาก Apple เลยนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย อ่ะ ไม่ต้องห่วงครับปวกจะบอกราคาในการเพิ่มจุท้ายคลิปแน่นอนนะผมแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราจะแกะเครื่องมาเนี่ยแล้วเราจะทำอะไรครับเราจะมา test ก่อนเลยว่านะครับตัว NAND เนี่ยครับ read write เท่าไหร่หลังเพิ่มปุ๊บเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผมนะแล้ว NAND ตัวที่ใช้เนี่ยเป็น NAND แท้อ่ะ ตอนนี้นะครับผมทุกคนจะได้เห็นก่อนเลยว่าปวกแกะ Mini เอ็ม โฟร์ เนี่ยตัวธรรมดาไปแล้วซึ่งจริงๆแล้วมีวิดีโอให้ดูทุกอย่างนะตอนแกะแล้วจะแกะ Mini เอ็ม โฟร์ Pro ด้วยว่าข้างในแตกต่างแค่ไหนตัว NAND นะผมนะจะอยู่กับนับสล็อตการ์ดอย่างนี้เลยครับผมเดี๋ยวจะ insert ให้ดูชัดๆเลยนะครับอยู่สองข้างนะแต่ว่าเราจะใส่หนึ่งเทราไบต์เข้าไปทั้งสองข้างเลยก็เป็นสองเทราไบต์นะครับอ่ะความยากง่ายมันจะบอกเลยว่านะครับไม่ยากเลยนะครับแต่ตรงนี้มันเป็นช่องว่างจริงครับผมที่ Apple เนี่ยทำราคาแพงแต่ว่าร้านข้างนอกเนี่ยทำได้ถูกแต่ข้อนะครับที่จะบอกเลยก็คือทำแล้วหมดประกันแน่นอนนะผมตรงนี้ทุกคนก็ต้องชั่งใจดูว่าเฮ้ยจะทำดีไหมแล้วก็คุ้มค่ากับราคาไหมนะครับผมมาอ่านะผมตอนนี้ก็แกะกล่องเรียบร้อยนะผมเจ้า เอ็ม โฟร์ Pro ตัวนี้นะต่อเข้าเครื่องเรียบร้อยครับเซตเตรียมที่จะให้ทุกคนได้ดูนะครับแต่ตอนนี้จะบอกสเปคก่อนเลยครับว่า เอ็ม โฟร์ Pro ตัวนี้ครับพิเศษนะก็ custom มานะแพงพิเศษก็คือนะครับสิบสี่ core ซี พี ยู นะผมแล้วก็ จี พี ยู เนี่ยยี่สิบ core แรมสี่สิบแปด กิกนะแล้วก็ เอส เอส ดี นะผมนะหนึ่งเทราไบต์นะครับก่อนที่เราจะทำนะผมมา test ด้วยนะโปรแกรม เอ เจ เอ นะ System เลยว่าเป็นยังไงบ้าง read write เท่าไหร่นะตอนนี้ก็นะ test ด้วย resolution ที่ แปด เค นะผมนะแล้วก็ไฟล์นะผมหนึ่งกิกนะครับแล้วก็ codec เนี่ยเป็นนะ ProRes เลยลองกด run ดูก่อนนะ ปั้งเลยเข้าไปนะผมโอ้โหยังโหดนะตัวนี้เป็นนะโปรโตคอลแบบ พี ซี ไอ อี นะเขาเรียก สี่ เอ็กซ์ นั่นเองนะผม สี่ เอ็กซ์ นี่คืออะไรก็คือ NAND สี่ตัวนั่นเองครับ จะเร็วเป็นพิเศษนะ อ่า write เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยหกสิบเจ็ด นะผมก่อนทำนะ แล้วก็ read เนี่ยอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะผม แต่ว่านะตัว เอ็ม โฟร์ ธรรมดานะ ทุกคนสามารถ search ดูได้นะ ตัวนี้เห็นตัวทั่วไปก็คือนะครับเป็น สอง เอ็กซ์ นะครับหรือ ทู เอ็กซ์ นั่นเองนะผม แต่ว่าหลังทำเนี่ยเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะ ตอนนี้ยังไม่พอครับเผื่อทุกคนอยากรู้นะไหนๆก็ได้ดูนะครับ ปรับเป็นไฟล์สัก หกสิบสี่ กิกเลยนะเผื่อบางคนตัดไฟล์ใหญ่ เลือกไปเลยครับ แล้วกดอีกทีหนึ่งความเร็วจะ drop ลงมานิดนึงนะครับมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วความเร็วระดับนี้นะแรงมากนะอ่า Gen สี่ นะครับ สี่ เอ็กซ์ ได้เท่ากับ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ write นะนะผมค่าเขียนนั่นเองครับผมส่วน read เนี่ยขนาดไฟล์ หกสิบสี่ กิกนะ ห้าพันหกร้อยยี่สิบแปด โอ้โห ตอนนี้ก็นะครับถึงขั้นตอนในการแกะแล้วแหละนะผมแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูตอนแกะด้วย แล้วก็ตอนทำด้วย ไปติดตามเลย หลังจากนะพี่จิ๊บยก NAND ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมตอนนี้ก็เป็นหน้าที่หวกนะครับผมในการวางเข้าไปครับผมจริงๆก็คือนะครับเม็ดละหนึ่งเทราไบต์นะครับวางเข้าไปสองเม็ดสำหรับนะ Mac Mini เอ็ม โฟร์ นั่นเองครับแต่ถ้าเป็น เอ็ม โฟร์ Pro นะครับผมก็วางสี่เม็ดนะในการวางหรือในการยกนะผมก็ควบคุมความร้อนนะผมอันนี้คือไม่ยากเลยเพราะว่าเราทำงานตรงนี้อยู่แล้วนะในการวางหัววางนะครับผมสามร้อยห้าสิบองศานะครับใช้ลมหกสิบนะในการวางนะครับหรือว่าในการยกนี่ใช้เท่ากันเลยพอวางเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะไปให้นะผมช่างบอลครับประกอบเข้าไปตรงนี้ก็นะประกอบเสร็จปุ๊บก็ต้อง restore หนึ่งทีเพราะฉะนั้นใครก็ตามครับที่ซื้อเครื่องใหม่มานะครับผมต้องนะผมทำอะไรครับประกันหมดและที่สำคัญก็คือถ้ามีข้อมูลก็ต้อง backup ไปก่อนเพราะว่าทำลักษณะนี้ครับข้อมูลที่มีอยู่ข้างในครับผมนะหายนะ พอเรา backup เสร็จปุ๊บเนี่ยเราทำเสร็จปุ๊บเราค่อย copy ข้อมูลเนี่ยกลับมานะตอนนี้ก็วางได้เลยนะในขณะที่วางเนี่ยก็นะผมเป่ารอบๆนะใช้ความร้อนประมาณนี้นะผมรับรองว่านะครับตัวสล็อตตัวนี้ไม่เสียแน่นอนจริงๆเราวางนะครับในจุดที่ยากกว่านี้มาแล้วนะครับอย่างเช่นพวก iMac ที่นะครับความร้อนต้องใช้เยอะๆเลย NAND พวกนี้นะครับเป็น NAND แท้นะครับทนไหวแน่นอนแล้วก็ทุกคนคงสงสัยว่าเฮ้ย NAND หาซื้อมาจากไหนหาซื้อมาจากที่จีนนั่นเองครับ NAND แท้พอฟังว่าจีนนะครับทุกคนคงคิดว่าเฮ้ยไม่แท้หรือเปล่าแต่จริงๆครับไม่ใช่เลยครับผมนะที่จีนนะครับเขาเป็นตัวแยกอะไหล่เลยสำหรับอะไหล่พวกนี้ครับเราก็ต้องหานะผมที่จีนเข้ามานะผมรับรองว่าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมาตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมนะไปประกอบเลย อ่าตอนนี้นะครับผมประกอบเรียบร้อยแล้วก็ restore เรียบร้อยครับผมนะมาดูกันนะครับว่าผล test เป็นยังไงนะผมนะนี่คือผล test ก่อนที่จะเปลี่ยนก็คือนะครับ ค่า write เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะครับจุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ค่า read เนี่ยอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับจุดหกนั่นเองครับผมนะตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยก็สังเกตได้เลยครับว่านะครับ อ่าอยู่ที่สองเทราไบต์นะ available อยู่ที่นะครับ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เทราไบต์นั่นเองครับก็คือมีแค่ซอฟต์แวร์อยู่ข้างในนะครับหลังจากการที่เปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยมาดูอีกทีครับผมในการ test นะผมนะ Drive Speed Test ตอนนี้อยู่ที่นะครับ write เนี่ยครับเพิ่มขึ้นมาเป็น สามพันสองร้อยห้าสิบจุดหนึ่ง ครับผมนะแล้วก็ค่า read นะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบหกจุดหก นะพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นมานะน่าจะอยู่ที่ความจุที่เพิ่มขึ้นด้วยครับผมนะทำให้นะครับค่า write เนี่ยเพิ่มขึ้นมาแบบเยอะมากเพราะฉะนั้นนะ สิ่งที่ได้กลับมาคือนะครับความจุที่มากขึ้นแล้วก็ค่า write เยอะขึ้นด้วยครับผมเร็วขึ้นนะสำหรับการที่ทำนี้ผมยังย้ำอีกทีนะครับว่านะครับประกันทั้งหมดแน่นอนครับไม่ว่าจะการซื้อ Apple Care Plus มาหรือมีประกันที่ซื้อมาแล้วติดประกันมาหนึ่งปีรับรองว่าหมดแน่นอนแต่ว่าก็ คิดถึงความคุ้มค่าถ้าทุกคนคิดว่านะผมเสียเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับในการเพิ่มของ Mini เอ็ม โฟร์ นะต้องบอกเลยว่า Mini เอ็ม โฟร์ นะเพราะว่าจริงๆ Mini เอ็ม โฟร์ Pro เนี่ยมันเพิ่มสี่เม็ดแต่ว่า Mini เอ็ม โฟร์ ธรรมดาเนี่ยเพิ่มสองเม็ดก็นั่นนะครับทุกคนก็ชั่งใจถ้าคิดว่าคุ้มนะเข้ามาได้เลยครับใช้เวลาไม่นานตามคิวนะปกติแล้วเราทำประมาณเอ่อสองชั่วโมงเสร็จแต่ว่าด้วยคิวที่ยาวครับผมนะอาจจะวันถึงสองวันแล้วแต่คิวไปตอนนี้ก็คือมาดูกันดีกว่าครับว่า Mac Mini นะผมนะ เอ็ม โฟร์ Pro ตอนนี้เป็นของเขาเนี่ยมาเดิมๆก็คือนะครับแรม สี่สิบแปด ที่ ซี ที โอ มานะ custom มาจาก Apple เลยก็ NAND ตัวเก่านะผมเนี่ยครับสี่เม็ดนะครับแกะออกมาเรียบร้อยแล้วส่วนตัวใหม่ทุกคนก็เห็นอยู่แล้ววางเข้าไปอ่ะก็เป็นนะครับหนึ่งเทราไบต์นะครับสี่เม็ดเลยกลายเป็นนี่เลยครับผมสี่เทราไบต์ทุกคนเห็นนะครับนะแล้วก็นะเอ่อผมจะกด speed ให้ดูแต่ว่าตอนนี้ทุกคนเห็นแล้วครับว่านะครับค่า write เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสามจุดห้า ซึ่งเร็วขึ้นนะผมเช่นเดียวกันครับเอ่อค่า read เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่จุดสี่ เร็วขึ้นเช่นเดียวกันนะผมแปลว่าทำลักษณะนี้เครื่องเร็วขึ้นแน่นอนนะมากดอีกทีนะครับการการ make <laughs> มา ไป นะครับลุ้นพร้อมกันเลยนะครับอ่า เจ็ดพันสองร้อยสิบหกจุดเจ็ด นะผมกับนะครับ มัน run อีกทีหนึ่ง อ่า เจ็ดพันสองร้อยหกสิบสามจุดแปด กับนะครับ read ห้าพันสามร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ด นะครับก็ประมาณนี้รับรองครับว่าทำแล้วนะครับคุณภาพไม่ drop แน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนอยากรู้ราคาแล้วว่าเท่าไหร่เพิ่มที่ Apple นะครับแสนแพงเหลือเกินนะครับผมอันนี้ก็เป็นสี่เทราไบต์ทุกคนคิดว่าคุ้มไม่คุ้มแล้วก็ดีไม่ดียอมแลกกับประกันไหมนะผมตรงนี้ทุกคนต้องชั่งใจเอาแต่ว่าถ้าทุกคนนะไม่อยากให้หมดประกันนะผมก็รอประกันหมดแล้วค่อยมาทำไม่สายไปโอเคเนอะก็ถ้าได้ประโยชน์จากคลิปนี้ผมก็ดีใจด้วยนะผมยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ครับ YouTube Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี ไว้เจอกันนะครับการทำเด็ดๆอย่างเงี้ยหรือว่าความรู้ดีๆครั้งหน้าครับผมวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ